การซื้อที่ดินแบบบรรยายส่วนมันเป็นยังไงคะพี่เจ
อ๋อการซื้อที่ดินบรรยายส่วนก็หมายถึงว่ามีหลายๆชื่อที่อยู่หลังโฉนดนะครับแต่ว่าการครอบครองสัดส่วนของที่ดินไม่เท่ากัน
อืม
นะครับอย่างอย่างเช่นเขา ลงทุนกันซื้อที่ดินแปลงหนึ่งเพื่อการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากำลังทรัพย์หรือว่าการลงทุนอาจจะไม่เท่ากันตัวเลขจำนวนเงินไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม อืม อืม
ฉะนั้นพอไม่เท่ากันเนี่ยที่ดินมันก็จะถูกแบ่งเป็นสัดส่วน
ค่ะ
แต่จะระบุในหลังโฉนดเพื่อไม่ให้ความได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม
ถูกไหมคะถ้าสมมุติว่าซื้อที่ดินหุ้นกันแต่ว่าเป็นชื่อคนเดียว
ค่ะ อืม
ไอ้หุ้นส่วนก็รู้สึกไม่ไม่สบายใจนะครับก็
ไม่สบายใจ เอออืมอืม
มันก็จะระบุออกมาเป็นตารางวา
ค่ะ อ๋อว่าคนนี้ได้กี่ตารางวาคนนี้ลงเงินไปได้
ใช่ก็คือหารเอาจำนวนสมมุติว่ามีมีมีพื้นที่หนึ่งไร่
ค่ะ
นะครับเราก็แบ่งออกมาเป็นสัดส่วนเลยหารออกมาเลย
อืม
มีกี่ส่วน
อืม
เอาเราจะแบ่งเป็นหุ้นกี่หุ้น
ค่ะ
สมมุติเราแบ่งออกมาเป็นห้าหุ้น
อ่าค่ะ
เราก็หารเอาตารางวาหารออกมา
ค่ะ
แล้วเอาตารางวาหารออกมามันก็จะตกอยู่ที่ประมาณหนึ่ง
อืม
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตารางวากว่า
โอเค ก็คือแบบนี้
ๆแล้วใครจะซื้อกี่หุ้นก็ว่าไป
อืมค่ะ
จะลงทุนกี่หุ้นก็ว่าไปแล้วก็หารจำนวนเงินออกมา
ค่ะ
แล้วในหลังโฉนดจะระบุเลยว่า อย่างเช่นน้องกรุง
อืม
นะสองส่วนสองส่วนนี้คือเท่าไหร่กี่ตารางวา
อืมโอเคง่ายๆชัดเจนแบบนี้เลย
ใช่
นะคะโอเค
ฉะนั้นเวลาป้องกันการมีปัญหากันนะครับ
ค่ะ เวลาซื้อขายก็ยุติธรรมแน่นอนนะคะ
แล้วก็ทำสัญญากันภายนอกด้วยนะครับ
ค่ะเออให้ครอบคลุมนะคะ
อืม
โอเควันนี้
จะได้ไม่ทะเลาะกันทีหลัง
ได้ค่ะโอเควันนี้ได้ความรู้ดีๆจากพี่เจไปแล้วนะคะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยค่ะ
เนาะ ใครมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวพี่เจเจกับพี่กรุงจะตอบนะครับผม
ค่ะ ค่ะ